มันดกละมันทองมัน
ดกมันก็ดกมากเช่นกัน
โม
อะไรเธอต้องไปนั่งหันหลังเชฟมังเมาไม่ให้ข้างหลังเป็นมังเมา
เออลืมเนาะ
เวลา
<laughs>
นั่งใกล้ๆนั่งอยู่ใต้ต้นตรงต้น
โง่ขนาดนะ ขาตั้งกล้องออกมาอยู่บ่
โอ้ยไม่ต้องไลฟ์หรอกพ่อจะนอน
ไหลอยู่นี่ แป๊บเดียวจะขายมาเม่าเลยเนาะ
ลงไม่คูณเลย
เขาบอก เขาจะเป็นใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมมันหน้าใหญ่ใช่ปะ
แม่เอาโดรีเดนสโตกกันต้องมาหน่อย
กล้องมันปรับยัง สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเลาะสวนมะเม่านะครับผม สวัสดีสี่ท่านครับ
เดี๋ยวมันเสียวมาก
นี่ รู้สึกว่าจะปิกนิกกันอยู่นะ
แก้เหมือนเสียว
<laughs> นี่ก็ปิกนิกครับปิกนิก <coughs> สวัสดีสี่ท่านนะครับยิดฮอดอยู่เด้อครับผม วันนี้ก็อยู่ที่อุดรธานีนะครับผม <coughs> สวัสดี6ท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อุดรธานีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ใครที่กำลังชมไลฟ์สดตอนนี้ เข้ามาทักทายกันได้นะครับผม นะครับ1 นาทีนะครับคนยังเข้ามาไม่เยอะ เดี๋ยวผมขอเวลาแต่ง ตัวแป๊บหนึ่งนะครับผม สักครู่นะครับผมเตรียมอุปกรณ์เข้าป่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ตามล่าหาความจริงกันนะครับ สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี9ท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ <coughs> วันนี้เรา <coughs> มีผลไม้นะครับหลายๆคนอาจจะ รู้จักบ้าง บางคนก็ไม่รู้จักนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาเลยนะครับ แจ้งเราไว้ก่อนเลยนะครับว่า จะรับเท่าไหร่ดีนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ มะเม่านะครับหรือหมักเม่า นะครับหรือหมักเม่านะครับ ท่านผู้ชมครับ ใครสนใจหมักเม่าสดๆนะครับเปรี้ยวๆนะครับ อุ้ยกลิ่นโซสบอนี่เนาะหมักเม่านี่เนาะ <coughs> นะครับ อุ้ยเนาะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนาะนี่เนาะ นี่นะครับ โอ้ย สุดๆนะครับหมักเม่า <coughs> ใครสนใจอยากได้หมักเม่า ทักมาเลยนะครับ <coughs> ดกมากๆเลยนะครับ หมักเม่าปลอดสารพิษนะครับไม่มี การฉีดพ่นสารใดๆนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมักเม่าเนี่ย สุดยอดนะครับ ใส่เจียวเด้พี่น้องเอ้ย เจียวเกลือเนาะ ไม่มีใครทักข้อความมาเลยนะครับผม ทักมาหน่อยนะครับกดหัวใจมาหน่อยนะครับกดหัวใจมาหน่อย กดหัวใจมาหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครอยากกินมักเม่านะครับผม ใครอยากกินมักเม่านะครับเข้ามา แชทแสดงข้อความทั้งหมด สวัสดี23ท่านนะครับไม่เจอกันนานนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับผม ตอนนี้เราอยู่สวนมะเม่านะครับดกไหมครับ FC ครับหมักเม่าดอกจังนะครับดกจังนะครับ หมักเม่าทั้งหมดเลยนะครับนี่ ดกมาก เดี๋ยวจะพายืนกินหมักเม่านะครับ ถ้าลูกแดงเขียวๆอย่างนี้นะครับ ลูกเขียวๆแบบนี้มันจะเปรี้ยวนะครับ ถ้าลูกดำๆก็จะออกรสหวานๆฝาดๆนะครับ ถ้าลูกแดงๆนี่ก็สุดๆเลยนะครับ ใครอยากได้แจ้งเข้ามานะครับ คือบ่เตรียมไปคุณกิพริกเกลือเตรียมมาอยู่นะครับ <laughs> อยู่ในรถนะครับวันนี้กำลัง พาเลาะสวนมะเม่านะครับเนี่ย ให้ท่านผู้ชมดู ความดกของมะเม่านะครับ ดกมากๆเลยนะครับนี่มะเม่า เอานะครับกินกันนะครับ เด็ดคนละลูก2 พวง3 พวงได้เลยนะครับเนี่ย มะเม่านะครับผม ใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ส่งตรงถึงบ้านนะครับผม มะเม่าสดๆนะครับยำกินก็ได้ตำกินก็ได้นะครับกินสดกิน แบบไหนได้หมดเลยนะครับหรือไปคั้นเป็นน้ำ เพื่อสุขภาพได้เลยนะครับสำหรับมะเม่านะครับ ใครสนใจอยากได้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ 0874916629 นะครับ 0874916629 นะครับหมักเม่านะครับ ที่บ้านปลูกเองหรือคะ อันนี้เป็นสวน เกษตรกรนะครับผม เนาะวันนี้เรามารับซื้อมะเม่านะครับเรามารับซื้อหมักเม่า นะครับ นี่นะครับ อืม อืม จีเอ้ย จะแสบเด้เปรี้ยวปากนะเนาะ มะเม่าเยอะมากเลยนะครับใครอยากได้ก็ โทรเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกดำๆลูกดำๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มะเม่าลูกดำๆ นี่นะครับ ลูกดำๆเม่าเยอะมากเลย สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ไม่เจอกันนานนะครับคนหายหมดเลยนะครับขอให้เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผม สบายดีพี่บัวคนเดิม พี่เดิมพี่บัว บัวคนใหม่แล้วนะครับไม่ใช่บัวคนเดิมนะครับ <coughs> คุณเมธาวีนะครับสวัสดีครับมะเม่านะครับ ใครสนใจมันอยากได้มะเม่านะครับสั่งได้เลยนะครับ พี่โซเฟียมัมสวัสดีครับสนใจอยากได้หมักเม่า แจ้งมาเลยนะครับอยากได้กี่กิโลครับ ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับ มะเม่าเราขายโลละ มะเม่าเราขายโลละนะครับมาเลยนะครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม แถมพริกเกลือให้นะครับ <laughs> แถมพริกเกลือไปให้ไว้กินที่บ้านด้วยนะครับผม นะครับสวัสดี7ท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูนะครับเรามาเก็บหมกเม่านะครับผม นี่นะครับขายโลเท่าไหร่คะน้องนิวขายโลเท่าไหร่มะเม่าเรา ฮะ อยากได้โลแล้วเท่าไหร่ครับผม ส่งฟรีนะครับผมส่งฟรี ส่งฟรีนะครับผม ขอดูหน่อยขอดูหน่อย มะเม่านะครับขนาดนี้ก็ ขนาดถุงนี้ก็ โลเดี๋ยวนะครับให้ดูก่อนนะครับ ขนาดนี้ก็1 โลครึ่งนะครับนี่นะครับ1 โลครึ่งนี้ก็ได้เยอะนะครับมะเม่านะครับนี่ เงียบเลยนะครับ โลนึงนี่กินโอ้ยไม่หวานไม่ไหวแล้วนะครับ
ปิ้งหมูไม้เหลืองๆไม่
เนาะ
กรอบอร่อยนะแม่
นี่นะครับมะเม่า มะเม่านะครับมะเม่ามะเม่า สดๆเลยนะครับสดๆมะเม่าสดๆเลยนะครับสดๆนั่นนี่โลครึ่งนะครับเนี่ย ครับผม ใครสนใจอยากได้นะครับ มาเลยนะครับ เราส่งให้เลยนะครับผม 85 บาทนะครับ ต่อโลนะครับ 85 บาทนะครับ 85 บาทนะครับ <coughs> ทักเราก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ 0 นะครับ 874916629 นะครับ โทรเข้ามาได้เลยเด้อ ใครอยากได้หมากเม่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บให้นะครับ ตอนนี้เรากำลังปิกนิกกันอยู่ <laughs> อยู่สมุทรสาครค่ะ ส่งได้นะครับผม สั่งไว้ได้เลยนะครับ 85 บาทนะครับ โลหนึ่งส่งฟรีนะครับ นี่มะเม่า หมากเม่าหมากเม่าชิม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 คนละลูกสองลูกนะครับ ชิมคนละลูกสองลูกนะครับผม 85นะครับ 85 จัดไปเลยนะครับ ใครอยากได้มะเม่าสดๆจากต้น สดๆจากต้นนะครับ สดๆจากต้น <coughs> หิวเลยนะครับ ยายอ้อยมาแล้ว Channel ครับ <coughs> จัดเลยนะครับมะเม่านะครับมะเม่าสดๆเลยนะครับ จากสวนเลยนะครับโอ้ยนั่นนะครับมะเม่าสดๆนะครับ นี่เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากนะครับ จัดไปเลยนะครับ 85 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราแถมไปด้วยนะครับ แพ็คกล่องส่งถึงที่เลยนะครับผมแพ็คกล่องส่งถึงที่เลยนะครับหมากเม่าของเรานะครับผมส่ง EMS นะครับส่ง EMS เอา2โลทักมาได้เลยนะครับผมทักมาได้เลยนะครับ ใครจะรับกี่โลทักมาได้นะครับผม85 85นะครับ85นะครับผมเอา2โลเป็น4แล้วนะครับ ใครอยากได้ทักมาเลยนะครับหมักเม่านะครับ85นะครับ85นะครับ สดจากต้นเลยนะครับผมหมักเม่าเรานี่นะครับ มีแต่พวงสวยๆนะครับ นี่นะครับหมักเม่าโอ้ยนะครับเป็นตาแซ่บแท้นอนะครับ เดี๋ยวทักไลน์นะครับ ขอบคุณครับผมไลน์ก็ 0835697899 นะครับ 0835697899เมาเรานะครับ เก็บตอนนี้นี่ครับเก็บใส่ท้ายรถไว้นะครับ เดี๋ยวก็พักยกเสร็จก็จะไปเก็บต่อนะครับนู่นนะครับ ต้นมะเม่านี่ก็พักกินข้าวกันอยู่นะครับผมมะเม่าสดๆจากต้นเลยนะครับ วันนี้ก็ปิกนิกกันนะครับ หลังสวนมะเม่านะครับผม <laughs> ได้แล้วนะครับ เอา85ค่ะ จัดไปครับผมจัดไปนะครับผมใครอยากเอามะเม่าทักเข้ามาได้เลยนะครับผมโลละ85ค่ะนะครับผมส่งฟรีให้นะครับผมเนาะเขาขายกันนี่โลละ100ขึ้นนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ120นะครับ120ยังไม่รวมค่าส่งนะครับเนาะอันนี้เราขายแค่85นะครับ เราถือว่าอยากให้ทุกคนได้นะครับ ทานของอร่อยๆนะครับ มะเม่า มะเม่า สดนะครับ สดๆ นะครับ สดๆ เลยนะครับ หมากเม่า หมากเม่า เนาะ ตอนนี้ใครจะรับก็ทักเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ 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 ถุงนี้กี่โลเนาะ ถุงนี้ ถุงนี้กี่กิโล โอ้ ถุงนี้กี่โล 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 พี่หมง พี่หมงมาช่วยชั่งหน่อยพี่หมง โอ้ อันนี้กี่โลเนาะ ใครจะรับหมดเลยนี่ ถุงนี้ 8 โลครึ่ง ถุงนี้ 8 โลครึ่งนะครับ 8 โลครึ่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่นั่นแหละ 8 โลครึ่ง 8 โลครึ่ง พริกนี้ไม่ขายนะครับ พริกนี้ พริกปลอดสารพิษ พริกปลอดสารพิษนี้นะครับ ปลอดสารพิษนี้โลละ 150 นะครับ พริกปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษจริงๆ นะครับ สดๆ นี่ครับ 150 อันนี้ไม่ขาย <laughs> แถมคนละ 1 เม็ด มะเม่านี่ครับ อันนี้ทั้งหมดนะครับ 8 โลครึ่งนะครับ 8 โลครึ่ง นี่นะครับ 8 โลครึ่ง ถุงนี้นะครับ นี่ 8 โลครึ่ง โอ้โห สุดๆ เลยนะครับ มะเม่า สดๆ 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 นี่นะครับ <coughs> มะเม่าอร่อย อร่อย นี่นะครับ คละเคล้ากันไปนะครับ มีทั้งลูกแดง ลูกดำ ลูกขาวนะครับ เป็นมะเม่าเกรดรวมนะครับเนาะ สดๆ จากต้นนะครับผม นี่ มีทั้งลูกดำ ลูกแดง ลูกขาว เป็นเม่าธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ <coughs> ถุงนี้ใครจะรับนะครับ 8 กิโล พี่มอง 8 กิโลคูณเข้าไปสิ 8 กิโล 85 บาทอะ <coughs> 8 โลครึ่งอันนี้
680 บาท
680 บาทนะครับ <coughs> 680 บาทนะครับ นี่ส่งฟรีด้วยนะครับ
ครึ่งกิโลแถมไปเลย
ครึ่งกิโลแถม <laughs> ถุงนี้ 680 บาทนะครับ ใครจะรับ <laughs> ใหญ่มาก 680 นะครับ ได้เกือบ 9 กิโลเลยนะครับ ถุงนี้นะครับผม
เอาไปทำน้ำ เอาไปดองไวน์อะ
ใช่ เอาไปหมักทำไวน์ก็ได้นะครับ หรือว่าทำน้ำมะเม่าก็ได้นะครับ ถ้ากินไม่ทันนะครับ ถุงนี้นะครับ ถุงนี้นะครับ ใครจะเอฟ ใครจะเอฟนะครับ ใครจะเอฟนะครับผม ถุงนี้ใครจะเอฟนะครับผม เกือบ 9 โลนะครับ ถุงนี้ใครจะเอฟแจ้งมาเลยนะครับ <coughs> ถุงนี้ใครเอฟแจ้งมาได้เลยนะครับผม เนาะ 8 โลครึ่ง เกือบ 9 โล เอ้า 9 โลก็ได้ เอาครับ ใส่ไปให้มันครบ 9 โลเลยนะครับ ใส่ไปอีกนะครับ ใส่ไปอีก แถมไปเลยนะครับ นี่ แถมไปเลยนะครับ มะเม่าเราสดๆ จากต้นอยู่แล้วนะครับผม แถมไปเลยนะครับ แถมไปเลย แถมไปเลยนะครับ ใครอยากเอามะเม่า แถมไปเลยนะครับ จับใส่เลยนะครับผม อ่ะ 9 โลแล้วนะครับ ที่จริงค่าส่งนี่นะครับผม ค่าส่งปกตินี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ EMS นะครับ เนาะเราลองเช็คราคาดูได้นะครับ 9 โลนะครับถุงนี้ นะครับ9 โลนะครับ680 บาทนะครับ <laughs> ใครรับทักเข้ามาเลยนะครับเกือบ10 โลนะครับ โอ้ยนะครับค่าส่งนี้ก็30 บาทต่อโลเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับผมเกือบ300แล้วนะครับ ใครรับทักน้องนิวมาได้เลยนะครับคุณเรนูศรีหัตจิตสวัสดีครับพี่เรนู ใครรับทักเข้ามานะครับแถมพริก1 เม็ดนะครับผม <laughs> พริกยายจิมนะครับตัวนี้พริกยายจิมนะครับ มะเม่าเรายังเพียบนะครับนู่นสวนมะเม่านะครับ สวนมะเม่า <coughs> นะครับนี่ใครรับทักเข้ามาเลย มะเม่าเราจะไลฟ์สดขายนะครับในต้นสดๆเลยนะครับใครรับทักเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นสดๆก็ได้นะครับ <coughs> เนาะ จะได้รู้ว่ามะเม่าสดๆนะครับเนี่ย ทำน้ำผลไม้ได้ นะครับ <coughs> เอาไปทำไวน์ได้ นะครับสดๆเลยนะครับ มะเม่ามะเม่า มะเม่าจากต้นสวัสดีคุณดารุณีนะครับ สวัสดีคุณดารุณีนะครับคุณชยุทธ ชาญยุทธ นะครับ คุณปริติรัตน์นะครับสวัสดีครับผม ใครรับทักเข้ามาได้เลยนะครับตัวเมืองสกลฝนเริ่มตกแล้วครับโอ้โหที่อุดรธานีตอนนี้ยังแดดจ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวจังหน่อยเราก็จะเริ่มเข้าไปเก็บเม่าอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็ เราพักยกกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้เราก็ รับออเดอร์ไปด้วยนะครับ85 บาทส่งฟรีนะครับต่อกิโลกรัมนะครับ มะเม่าสดจากต้นนะครับ อันนี้คือสวนมะเม่านะครับ สวนมะเม่านะครับ ใครรับทักมาเลยนะครับเราเก็บสดๆทักไลน์ไปแล้วค่ะขอบคุณนะครับ นี่นะครับหมักเม่าสดๆเลยนะครับนี่ หมักเม่าสดๆเลยนะครับผม โอ้โหนี่นะครับหมักเม่านะครับผมนี่ หมักเม่าสดๆเลยนะเก็บสดๆเลยนะครับนี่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  หมักเม่าสดๆเลยนะครับผม ท่านผู้ชมครับนี่หมักเม่านะครับนี่หมักเม่าเด้อนี่ นี่ สดๆเลยนะครับทักมาเลยนะครับผมซื้อเยอะ เราเหมาได้นะครับคิดราคาส่งด้วยนะครับ หมักเม่าหมักเม่า <coughs> หมักเม่าสดๆใครรับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับโอ้โห นี่นะครับดูความดกสิครับโอ้ยหมักเม่าหมักเม่า หมักเม่าเด้อครับผม เม่าหมักเม่าเด้อครับครับครับผม ใครรับทักมาได้เลยนะครับหมักเม่า สุดๆเลยนะ
พวงตรงข้างหลังนะพ่อ
นี่ไงมาดูพวงนี้ยิ่งดกนี่
แล้วมันดุ
นี่ พวงนี้ยาวแบบเป็นฟุตเลยอ่ะ นี่นะ
ตรงข้างหลังมันดำแล้วไงพุ่มนั้นน่ะ
นี่ไง นี่นะนี่นะครับนี่นะครับหมักเม่าครับผม อุ้ยนะครับ สลับกันไปนะครับลูกแดงลูกดำนะครับนี่ เม่าหมักเม่านี่ โอ้นู่นนะครับดกมาก นี่นะครับหมักเม่าเต็มเลยนะครับ ใครรับทักมาเลยนะครับผม เรากำลังจะเริ่มเก็บกันช่วงบ่ายนะครับ เราก็เริ่มจะเก็บกันช่วงบ่ายอีกแล้วนะครับ นี่หมักเม่านะครับ แชร์ให้แล้วนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับหมักเม่าเด้อ พี่น้องเอ้ยใครจะกินหมักเม่าเด้อทักมาเลยเด้อ ทักไลน์มาเลยนะครับ 0874916629 นะครับ ทักมาเลยนะครับ ผมเม่าสดๆจากสวนนะครับ คิดถึงจังเลย อย่าหายไปนานแบบนี้นะคะครับผม เรากลับมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มาแจ้งข่าวดีด้วยนะครับ ผม ตอนนี้เราก็ขอแจ้งข่าวดีตรงป่าบักเม่าเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้องนิวก็ <laughs> มีลูกหลงมาด้วยนะครับ เราก็ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิตนะครับ อยู่ในท้องนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ผม FC ครับ คุณมุลิกานะครับ ผมเรา ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิตนะครับ เจ้าไปสวนไหนคุณกิโรงงาน รับโควต้าอยู่ไหมน้อส่งเคยส่ง หลายสวนเลยนะครับ รับซื้อทุกที่เลยนะครับ ผมใครมีส่งมานะครับ ผม หลายสวนมากเลยนะครับ ผม ใครอยากได้หมักเม่าทักมาได้เลยนะครับ ผม ใครอยากได้หมักเม่าทักมาได้เลยแล้วเราจะเริ่มเก็บหมักเม่าแล้วนะครับ ผม ข่าวดีมากเลยค่ะครับผม <laughs> หมักเม่าเด้อนะครับ ผม
จอดล่มๆเลยไหม
เดี๋ยวนี่ไงนี่ต้องเอาตะกร้านี่ออกก่อน นะครับข่าวดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บหมักเม่าแล้วนะครับใครอยากได้หมักเม่าก็ทัก ครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ผม ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมใคร มีหมักเม่าสนใจอยากขายก็ทักเข้ามาได้เลย นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ